สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สบายกันดีหรือเปล่า กลับมารู้สึกตัว รู้ลมหายใจ อยู่กับปัจจุบัน ฟังธรรมะดีๆ อ่านข้อความดีๆกันบ้างหรือเปล่าครับ แล้วสักวันหนึ่งสิ่งดีๆเหล่านี้มันจะกลับมาหาตัวเราเอง วันนี้ผมขอเชิญชวนทุกคนมาทำความรู้จักกับอาจารย์เซนผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุคสมัย ท่านติช นัท ฮันห์ ผู้ที่นำคำสั่งสอนเรื่องสติและการตื่นรู้มาสู่ชีวิตประจำวันของผู้คนนับล้านทั่วโลก ท่านติช นัท ฮันห์ เป็นพระภิกษุนิกายเซนชาวเวียดนาม ผู้ได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งการสติตื่นรู้ และเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณระดับโลก ท่านเกิดเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ที่เวียดนาม บวชเป็นสามเณรเมื่ออายุ สิบหก ปี และอุทิศชีวิตให้กับการเผยแผ่พระพุทธศาสนาและสันติภาพท่านมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมการเจริญสติและการนำธรรมะไปใช้ในชีวิตประจำวัน โดยเน้นให้ทุกคนกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะผ่านลมหายใจและการกระทำอย่างมีสติ ท่านเป็นผู้ก่อตั้งหมู่บ้านพลับที่ฝรั่งเศส ซึ่งกลายเป็นศูนย์กลางปฏิบัติธรรมและการเจริญสติที่มีชื่อเสียงระดับโลก ผลงานของท่านติช นัท ฮันห์ มีทั้งหนังสือธรรมะและบทกวีมากกว่าร้อยเล่ม เช่นปาฏิหาริย์แห่งการตื่นรู้อยู่เสมอ และสันติภาพทุกย่างก้าว หนังสือของท่านได้รับการแปลเป็นภาษาต่างๆทั่วโลก ท่านติช นัท ฮันห์ มรณภาพอย่างสงบ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิริอายุ เก้าสิบห้า ปี ท่านได้ฝากแนวคิดการมีสติตื่นรู้ไว้เป็นมรดกสำคัญสำหรับผู้คนทั่วโลก วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักคำสอนของท่านบางส่วนคำสอนของท่านนั้นเรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง และสามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ท่านติช นัท ฮันห์ ท่านได้สอนเรื่องการมีสติในทุกขณะของชีวิต ท่านเน้นย้ำให้เราฝึกสติในทุกกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นการเดิน นั่ง นอน ยิ้ม หรือแม้แต่การฟังเสียงระฆัง ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงระฆัง ท่านสอนให้หยุดทุกสิ่งกลับมารู้ตัวและตามลมหายใจ เมื่อดึงจิตใจกลับมาอยู่กับปัจจุบัน การมีสติในทุกขณะของชีวิตตามคำสอนของท่านติช นัท ฮันห์ หมายถึงการตื่นรู้อยู่กับปัจจุบันขณะ ไม่ปล่อยให้จิตใจล่องลอยไปกับอดีตหรืออนาคต ท่านสอนให้เราฝึกสติในทุกกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นการเดิน นั่ง ยืน นอน รับประทานอาหาร หรือแม้แต่การฟังเสียงระฆังทุกกิจกรรมสามารถเป็นโอกาสในการฝึกสติได้ทั้งสิ้น ท่านติช นัท ฮันห์ มักกล่าวว่าฉันได้กลับมาบ้านแล้ว ฉันถึงบ้านแล้ว หมายถึงการน้อมใจกลับมาอยู่กับกายและจิตในขณะนี้ไม่หลงลืมตัวเองไปกับความคิดหรือความกังวล ท่านเน้นว่าเพียงแค่หายใจ เข้าออกอย่างมีสติก็นำความสงบและความสุขกลับคืนสู่ตัวเองได้แล้วตัวอย่างที่ท่านแนะนำคือการเดินอย่างมีสติซึ่งไม่ใช่การเดินเพื่อไปสู่จุดหมายแต่เป็นการเดินอย่างผ่อนคลายรับรู้ทุกอย่างก้าวทุกสัมผัสกับพื้นดินพร้อมกับรอยยิ้มเบาๆบนใบหน้าท่านกล่าวว่าเดินอย่างมีสติสมาธิทุกขณะก้าวเดินมีการสัมผัสรับรู้รอบตัวอย่างสุขุมลึกซึ้งปล่อยวางจากภาระและความกังวลสารพันการอยู่กับลมหายใจเข้าออกมีสมาธิในทุกย่างก้าวก็คือการตื่นจากการหลับไหลมายาวนานท่านยังแนะนำให้กำหนดวันแห่งสติขึ้นมาในแต่ละสัปดาห์เพื่อฝึกสติทั้งวันโดยอยู่กับลมหายใจและกิจกรรมต่างๆอย่างรู้ตัวเมื่อฝึกบ่อยๆสติจะค่อยๆแผ่ขยายไปสู่ทุกวันในชีวิตสรุปก็คือการมีสติในทุกขณะของชีวิตตามคำสอนของท่านติช นัท ฮันห์คือการดึงจิตใจกลับมาอยู่กับปัจจุบันผ่านลมหายใจและกิจวัตรประจำวันเพื่อให้เกิดความสงบความสุขและการตื่นรู้ในชีวิตจริง สอง การหายใจอย่างมีสติ ท่านติช นัท ฮันห์สอนว่าลมหายใจเป็นเครื่องมือสำคัญในการฝึกสติท่านสอนว่าการตามรู้ลมหายใจเข้าออกจะช่วยควบคุมจิตใจและอารมณ์ทำให้เรากลับมาอยู่กับตัวเองและเห็นความจริงของชีวิตได้อย่างชัดเจนขึ้นการหายใจอย่างมีสติเป็นหัวใจของคำสอนของท่านติช นัท ฮันห์ ท่านสอนว่าลมหายใจเข้าออกในทุกอิริยาบถทุกเวลานาทีคือเวลาแห่งสติสมาธิการตามรู้ลมหายใจเข้าออกอย่างตั้งใจจะช่วยนำจิตใจกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะทำให้เราตระหนักถึงความรู้สึกและความคิดของตนเองอย่างชัดเจนเมื่อเราหายใจอย่างมีสติเราจะสามารถปล่อยความกังวลความกลัวหรือความเศร้าในใจที่ถาโถมเข้ามาและเกิดความสงบเย็นในใจท่านติช นัท ฮันห์มักเปรียบเทียบว่าลมหายใจของเธอคือเชือกร้อยไข่มุกทั้งหลายเข้าด้วยกันเป็นสายไม่มีการแยกขาดระหว่างไข่มุกทั้งสองเม็ดท่านหมายถึงลมหายใจแต่ละครั้งเชื่อมโยงทุกเวลาในชีวิตให้เป็นหนึ่งเดียวกันเมื่อเราหายใจเข้าและออกอย่างมีสติเรากำลังกลับบ้านกลับสู่ตัวเองในปัจจุบันขณะท่านยังสอนให้ใช้เสียงระฆังหรือเสียงธรรมชาติเป็นระฆังแห่งสติทุกครั้งที่ได้ยินเสียงเหล่านั้นให้หยุดทุกอย่างแล้วกลับมารู้ลมหายใจเพื่อฟื้นฟูความสงบและความอ่อนโยนในใจ ขณะที่เราหายใจเข้าและหายใจออก นั่นหมายถึงว่าเราได้นำสันติภาพมาสู่กายของเราทุกลมหายใจ ท่านเน้นว่าการหายใจอย่างมีสติ ไม่เพียงแต่ช่วยควบคุมจิตใจและอารมณ์ แต่ยังเป็นการโอบกอดความทุกข์อย่างอ่อนโยน ไม่หลีกหนีหรือกดข่ม แต่รับรู้และอยู่กับมันด้วยความเมตตาต่อตัวเอง ด้วยวิธีนี้เราจะเห็นความจริงของชีวิตได้ชัดเจนขึ้น และพบสันติสุขในทุกขณะจิต สาม การเปลี่ยนแปลงโลก เริ่มที่การเปลี่ยนแปลงภายในตนเอง ท่านสอนว่าการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดคือการเปลี่ยนแปลงในใจเราเองก่อน เมื่อเราตื่นรู้และเปลี่ยนแปลงตนเองได้ โลกภายนอกก็จะเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย การเปลี่ยนแปลงโลกเริ่มที่การเปลี่ยนแปลงภายในตนเอง เป็นหัวใจสำคัญของคำสอนท่านติช นัท ฮันห์ ท่านเน้นว่าหากเราต้องเห็นสันติภาพหรือความดีงามในโลกภายนอก เราต้องเริ่มต้นที่การเปลี่ยนแปลงจิตใจและทัศนคติของตัวเองก่อน ท่านกล่าวว่าการกระทำที่แท้จริงเพื่อสันติภาพคือการเปลี่ยนแปลงภายในจิตใจของแต่ละคน เพราะเมื่อเราตื่นรู้เข้าใจและมีเมตตาต่อตนเอง เราจะสามารถส่งความเข้าใจและเมตตานั้นไปยังผู้อื่นและสังคมรอบข้างได้ ท่านติช นัท ฮันห์ยังเน้นย้ำเสมอว่าการเปลี่ยนแปลงภายในนี้ไม่ใช่เพียงแค่การคิดหรือภาวนาอย่างเดียว แต่ต้องแสดงออกผ่านการกระทำในชีวิตประจำวัน เช่น การพูดด้วยความเมตตา การรับฟังอย่างลึกซึ้ง และการช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความเข้าใจ ท่านสอนว่าหากเราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ โลกทั้งใบก็จะเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย เพราะทุกการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงในสังคม เริ่มจากการเปลี่ยนแปลงภายในของแต่ละคนก่อน ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือในช่วงสงครามเวียดนาม ท่านเลือกที่จะไม่เพียงแต่ภาวนาในวัด แต่ท่านยังออกมาทำงานเพื่อสังคม ช่วยเหลือผู้ประสบภัย และส่งเสริมสันติภาพ ท่านก่อตั้งขบวนการพุทธศาสนาที่เข้าหาชีวิต ซึ่งเน้นการเปลี่ยนแปลงภายใน ควบคู่กับการลงมือเปลี่ยนแปลงสังคม ดังนั้นคำสอนของท่านติช นัท ฮันห์จึงชี้ให้เห็นว่าการตื่นรู้และการเปลี่ยนแปลงภายในในตนเอง คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงโลกอย่างแท้จริง ท่านติช นัท ฮันห์เป็นพระภิกษุนักเขียนและผู้นำทางจิตวิญญาณที่ได้รับการยอมรับทั่วโลก ท่านเน้นการฝึกสติในทุกขณะ ไม่ว่าจะเป็นการหายใจ เดิน หรือฟังเสียงธรรมชาติ ท่านสอนว่าขณะที่เราหายใจเข้าและหายใจออก นั่นหมายถึงว่าเราได้นำสันติภาพมาสู่กายของเราทุกลมหายใจ ท่านยังเน้นว่าการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงในโลกเริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงในตนเองก่อน เมื่อเรามีสติเข้าใจตนเองและมีเมตตาต่อผู้อื่น สังคมและโลกก็จะเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย คำสอนของท่านนั้นเรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง เหมาะกับทุกคนในยุคที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบและความเครียด ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ ก็ผมก็ขอให้ท่านทั้งหลาย จงมีแต่ความสุขความเจริญ และมีสติกลับมารู้ตัวรู้ลมหายใจอยู่กับปัจจุบันกันให้มากๆนะครับ ขอให้ทุกคนลองฝึกสติในทุกขณะ และจะพบว่าความสุขและความสงบอยู่ใกล้กว่าที่คิด และจงรับรู้ไว้เถิดว่าขณะที่เราหายใจเข้าและหายใจออก นั่นหมายถึงว่าเราได้รับสันติภาพมาสู่กายของเราทุกลมหายใจ เรียนรู้ที่จะอยู่ เรียนรู้ที่จะตาย สวัสดี